กล่องกบยางโอนิกัน สวัสดีครับ พบกับหลุยจาก Bigone Lure แล้วนะครับ วันนี้นะครับหลุยจะมาทำตามสัญญานะครับ แกะกล่องกบยางโอนิให้ดูกันครับทีละสีเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป ตัวนี้เป็นเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็สเปคตามที่บอกไว้เลยก็ลูกหมุนญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตัวเบ็ดเป็น BKK เบอร์1นะครับ ส่วนใบหลิวนะครับ เป็นใบหลิวโล่นะครับ AA นะ แล้วก็เป็นใบหลิว AA sharp 3ดัดนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสีเขียวอ่อนนะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยโอนี้นะ ถัดมาเป็นสีม่วงครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาเป็นสีเขียวเข้ม เทียบให้ดูเขียวเข้มกับเขียวอ่อน นี่ครับ ต่อไป สีทองครับ สีสุดท้ายครับ สีน้ำเงิน ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกบยางรุ่นโอนินะครับ ถ้าเกิดชอบอยากได้นะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าเอาไว้ให้นะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้หลุยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย